สวัสดีครับผม วันนี้ก็อยู่ที่คอกงัวน้อยไอ้ ไทยกระโดนเหมือนเดิมครับผม กลับมาอัปเดต ที่เก่าแล้วครับ นี่ครับ ลูกค้าก็ถือว่าเบิ่งหลายคนอยู่นะครับแต่ว่าก็ เว้าซื่อ <laughs> บ่เบิ่งจักเทื่อ แต่จังหวัดกระทรวงครับแต่ว่า ต้อง คุยกับรถขนส่งด้วยครับว่า เขารับจังใดเท่าใดนะผมก็บ่ค่อยแน่ใจปานใดครับผม ครับผม มาชมความน่ารักของไอ้งัวไทยกระโดนกันเลยครับผมไป นี่ครับผม งัวไทยกระโดนเฮา เป็นงัวไทยนะครับ มันก็จะเป็นงัวที่บ่ มีความสูง บ่มากครับผม บ่ถึง2 เมตรหรอกครับความสูงจริงๆมันนะอย่างมากก็อยู่ประมาณเมตรกว่าๆนี่นะครับ ความใหญ่สุดของมันนะครับผมฟัง คนอาจจะบอกว่ามันคือตัวน้อยแท้แต่มันก็ งัวไทยงัวกระโดนครับผม เหมาะสำหรับการเลี้ยง ไว้ เลี้ยงเอาขี้มันก็ได้ครับไว้ให้ผลิตอันปุ๋ยอย่างนี้นะบริษัทเขาก็นิยม เอาไว้เขาลงเชือดครับผมเพราะว่าเนื้อของ งัวพันธุ์นี้มันมีรสชาติที่ เฉพาะตัวครับผมมีรสชาติที่ ลาบแซ่บไปซักขนมง่ายๆกันเลย <laughs> ครับ เหมาะแก่การเลี้ยงขุนเขาลงเชือดมากกว่านะครับงัวพันธุ์นี้ งัวกระโดนครับ เนื้อมันแซ่บไทยเขาว่ากันนะ เลี้ยงเอาไว้ความน่ารักน่ารักอะไรครับผม หรือบูจิเลี้ยงมากเอามักเลี้ยงงัว ก็ถือเอาไปเลี้ยงอนุรักษ์ได้ครับผมมันเป็นงัวไทยครับผม มัน ส่วนสมมุติเขาเล่นกันแต่งัวนอกเนาะเขาก็ เอางัวไทยมาอีกตั้งสิละครับ ให้กินเฟืองครับผมเนี่ย
ยังวันจ่อตามันดู
นี่ครับเมื่อนี้ก็ให้มันกินก่อนเฟือง
อืม
เปลี่ยนอาหารเนี่ยเหมือนนี้เป็นอาหารแห้ง <laughs> อาหารแห้ง เอ้ยอาหารแห้ง
อืม เขาขี่ใส่มึงหมูดัง
ต้องขี่เรื่องหัวไปจ้ะ
ขี่ได้หาขี่เกียน
เอ้ย นี่ครับ
เขาดู
ยังอยู่เด้อครับราคาไอ้13,000เด้อครับเด้อไปสนใจกันโทรเข้ามาครับตอนนี้ อยากให้มาเบิ่งเองนะไอ้ อยู่เขต
คุณละ
เดชอุดมครับผม
คนที่ยกคุณละ
ครับ อำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลครับผม นี่งามเลยเหมือนนี้มันกินเฟืองนะ นี่ครับผม ตัวนี้ตัวผู้เด้อนี่ตัวผู้ดังๆคือตัวผู้สามเอ้ยไปได้ไปแล้ว ตัวนี้ก็ตัวผู้ครับตัวนี้ก็ตัวผู้นะครับ ตัวผู้ตัวผู้ครับ กินเฟืองครับหมดนี้ นี่ก็ตัวผู้ครับผม ตัวผู้ตัวเมียตัวเมีย ตัวเมียครับ ตัวผู้กับตัวเมียกันครับผม ครับนี่ครับ ระเบิดความหนาของ ไอ้เพิ่น กินเฟื่องครับมื้อนี้ กินก่อนเฟื่อง สลับกันแน่กินแต่หญ้าสดไหม นะฮักนะฮักครับผม โอ้แฟนจะมาแย่งน้องจ้ะตัวไปเอาตัวบุญกับตัวใหญ่กับมูลตัวสูงเป็นมูไปจะมาแย่งน้องที่ล่ะ นี่ครับ ไป กินตัวบุญเด้อไปแพะไป ต่อยากเป็นหมอเนี่ยนี่ครับผมเบิ่งความน่ารักของมันครับผม สนใจก็ โทรเข้ามาถามเลยครับเด้อ นี่ครับผม ใครอยู่ไกลก็มาเบิ่งเลยครับผม งัวกระโดนไทยครับผม งัวน้อยกระโดน เดี๋ยวจะบนกันนี่ล่ะ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ มีแค่นี้นะครับผม ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยครับเด้อสำหรับคนที่ยังไม่เคยกดกระดิ่งเลย ฝากเป็นกำลังใจให้นะครับผมผมจะนำเสนอคลิป งัวครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งงัวที่มีราคาแพงๆงัวงามครับ งัวนอกงัวหยังก็มีครับผมบ่แม่นแต่มีแต่งัวไทยครับผม สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ครับผม บาย